แต่งหน้าเบาๆ สบายดีพี่น้องสบายดีประสมองสบอนจ้า กำลังสิไปขึ้นเฮือนหมู่อยู่ที่หลักสามสิบห้าจ้าทุกคน หมู่เปิดคลินิก ตอนนี้ก็ มาสู่สาครไปนำกัน บรรยากาศยามเช้าตื่นแต่ตีสี่พี่น้องเอ้ย ตื่นตีสี่แต่ว่า สวย สวยพอยังพอแต่งแต่งโตแล้วก็ หนึ่งเขาวนำ บรรยากาศบ้านนอกนะคะนี่ สิแต่งงามเกินนี้ก็บ่ได้เด้อจ้าพี่น้องขี่รถจักร ปูเป้บ่ได้ไปบ่ อืม ตอนนี้มาฮอดหลักสามสิบห้าแล้วจ้ะทุกคน หมู่ข่อยก็อยู่เฮือนครัว มาขึ้นห้าน มาเปิด มาขึ้นห้าน มาเปิดคลินิกหมู่แต่บ่ทันแล้วเพิ่นมาเปิดเอามือมันซื่อๆ เนี่ยค่ะ มากับเพื่อนสาวแล้วขับรถมอไซค์แว้นๆมา <laughs> แว้นเต็มที่ทันอยู่ด้วยทันยาคูสันเขาอยู่
แมว ปะไปเบิ่งปะ
ไป
เขาทางนั้น
เดี๋ยวไปเบิ่งหมอตุ้ยก่อนให้ไปหาหมอก่อนไป ฮัมอันนี้ดู ไปพาไปหาอันสาวตุ้ยไป เดี๋ยวหาหมอตุ้ยก่อนให้ ใส่ลูก เออ คนใส่เสื้อสีเขียว สัมพอเองโทรหาบ่ติดเฮ้ย <laughs> มาเสิร์ฟกับข้าวอยู่พี่บ่
จ้า
อืม
ตั้งปียังบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม
บ่ฮู้แล้วเขาก็ว่า
เองยามบ่ทันเอ็งแล้วฟ้าววิวมา
เอาดีๆเด้อลูกมัน
อืมมีแต่พี่พี่น้องเขาเจ้า เอ็งไปถ่ายอยู่ไหนได้ซะเฮ้ย หรือว่าแนวใด
นั่งถ่ายอยู่ ก็ได้
มีอันนั้นบ่ ให้ซอยยังบ่เฮ้ย
บ่บ่แล้วเลยเฮ้ยเอ็งก็สิไปอาบน้ำเลย
อืมยังบ่อาบน้ำ
ยัง
หมู่ข่อยพี่น้องคุณหมอ <laughs> คุณหมอ
เอาไม่ร้อยอยู่ไส
เดี๋ยวไปถ่ายอยู่ไหนเด้อเฮ้ย
ยังยังนี่เด้
จ้า คุณหมอข่อยยังบ่ทันอาบน้ำซ้ำ มัดผมบ่ เออ
อาจารย์คนนี้ผม
บ่ มียางอยู่บ่นี่ถือยางมาเผื่ออยู่บ่เฮ้ย ถือยางมาเผื่ออยู่บ่เฮ้ย อ๋อแนวใส่บาตร เฮ้ยเอาแนวใส่บาตรนำเด้อ ติ๊บข้าวเราได้เฮ้ยบัดนี้
อันที่ผีปอบนะ
มีติ๊บข้าวใหญ่อยู่
อันนี้ผีปอบเขาพังอยู่นี่นะเขาเอาของฝัง
ติ๊บข้าวใหญ่
อืม
มานี่ผีปอบจะจ้อยก็จะจ้อยจะหน่อยคนก็เป็นสีสูงหรอก อ่าคน คือคนลาวทงนี่นะ เราของฝังอยู่ข้างหินนี่นะว่า ตะกี้เราเคยมาอยู่นี่นะ เอานี่แม่เอานี่นะเป็นเสียง อะไรบ่พอใจเลยนะความหมายนะ อันนี้กระต่ายเลยอันชื่อกระต่ายเลยครับสามศูนย์ โพธังทาวจิจาขวสันรสุธารุนันตังเมธัมปุเสขวิธินาชิตวมุนินทองทันเตสสาภวตุเตชยมังคารานิโอเคนทะขวติตาสุธารุนันทังทาวันทิโยชนะปะทังโคลิมานาวัตังอินเทติสังคตมโนจิตวามุนินโททันเตสสาภวตุเต คารานิกัตถวานาคันธมุทารังอิวะพันธินิยาชินชายโทภวทนัง สันเตนะโสนวิธินาชิตวมุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิอายมติสัจจกวาน วาทาปิโรปิธรรมนังอติมันทโพธังปัญญาปฏิปัจจริโต มุนินโทตันเต คารานิ ปนันทพุทธกังวิพุทธัง นัตมาภยันโต
ตอนนี้กำลังให้ ยาคูเพิ่นสิผูกแขนให้ ผูกแขนก่อนจะไปกินข้าว พระอาจารย์เพิ่นมาจากฝั่งไทยพุ่นเด้อพี่น้อง ฉันบ่มีเงินฉันมีเงินบาทก่อนนะ ฉันบ่ค่อยกดเงินบาทออกมาส่วนมากฉันมีแต่ไว้ในโทรศัพท์ ยามอยากยามอยากออกมาใช้อยากกดออกมาแลกมา
เป็นแห้ง
อยากอยากเอาแม่นั่ง
เออไปไป
เดี๋ยวพนางจะพาเพิ่นไปกินข้าวอยู่
น้อยน้อย
โดย
ให้มันออก
เฮาเป็นแม่เพิ่นบ่
โดย
ตายแล้วมาอยู่นำเพิ่นบ่ลูก
โดย
อืม
ลูกตนลูกมันบ่มีผู้เบิ่งผู้แย่งไอ้น้องเขาก็ถิ่มกับปะมัน
อืม
ก็เลยสงสารลูกอยากไปเกิดก็บ่ได้ไปเป็นห่วงลูก
เจ้าจะเป็นทุกข์ตลอดได้ไม่ออก ในสรรพสัตว์เวียนว่ายตายเกิดเกิดแก่เจ็บตายชาติชราอยู่ที่ไม่พ้น ไปไปอยู่นำอาจารย์บ่ไปอยู่ถ้ำงูเหลือม ไปถือศีล เรื่องของโลกก็เป็นเรื่องของโลก เรื่องของธรรมเป็นเรื่องของธรรม เฮาสิเอาคุกกี้บ่ได้ หนทางที่มันมืดมิดนะถ้าเจ้าบ่ถือศีล เกิดเป็นผีทุกข์อย่างผี เกิดเป็นคนก็ทุกข์อย่างคน ไปนำอาจารย์มาติดตามอาจารย์ อาจารย์สิพาไปถือศีล อาจารย์ไปซักกับไปอาจารย์อาศัยไหว้พระสวดมนต์มนต์เขา เจ้าสิพ่อหนทางแสงสว่าง ทางไปสู่ไปเกิด เรื่องของโลกและอาจารย์สิเสริมดวงให้ ให้เป็นภพผู้ที่ดีนะ สักขึ้นไปอยู่วัดปู่เทียบสถานอาจารย์
เมื่อวานนี้เป็นหยังเราจั่งอยากมาฆ่าเองนำเมื่อวานนี้เองบอกว่าสิพาอั่นไปอั่นร้านขึ้นเรือนขึ้นเรือนหมู่เองเด้อว่าแต่ว่ามีโกดังมา
ที่สร้างเจดีย์ ที่สร้างวัดว่ามากมาย หนทางที่เจ้าไปอยู่ไปบ่ถึงมืดมิด
ซังเองอึกกระทึกขึ้นจนบ่กินฮอดข้าวฮอดน้ำเมื่อวานเองว่าเองสิพามาพี่น่ะซังเองกูสิฆ่ามึงถิ้มอ้าวว่าสิมาฆ่าจั่งใด
เพราะเจ้าบ่จักบาปและบุญ ตั้งอกตั้งใจเด้อลูกเด้อ เอาบุญไปกุศล อาจจะแผ่เมตตาให้
เออ
ไปเกิดไปค้างไปสู่สัมปติภพ
อืม
อาจารย์ไปสักติดตามอาจารย์ก็จะจอยไปนั่งอาจารย์จอยไปนั่งกับ
อืม
ที่โลไปสักติดตามที่โลไปนั่ง ที่โลนั่นมากาลงกะว่าอยู่
อืม ทั้งทั้งแม่ทั้งผีปอบตำ
อืม
เลาแม่น
นะผมมือแล้ว
บางเทื่อก็ร้านแป้งร้านแป้งพาไปกินข้าวอยู่ไสก็ไปกินข้าวอยู่บ้านโพนก็
ตั้งใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ร้านกะยาคูตาถึงใส่กันกะยาคู แข็ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหนตุ ญาตโยขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญศีลภาวนาการถือศีลภาวนาวิทยาติหังโยติโมติสังวาจโมสานุสตินโมพุทธายะพุทธะยะตระพุทธังอุตโรพุทธายะวิรชาติหังโตติโมติสังวาจโมสานุสตินโมพุทธายะอะยัญจะโขทักขินาทินนาสังคัมปิสุปฏิทิตาทีคารตังนิตังยะสทานโสอุปกปติโสยาติคโตจะอายังนิทัสสิโตเปตนะปูชาตักกตาอุราพรัญจะภิกขุนังมานุปทินังตุเหหิปุญญังปะสุตังอะนันปะตันติ นะขอขอบคุณ นะ ขันนะขัน
อืม จะไม่มีครอบครัว เดียวกัน ครอบครัวหรือกันเนาะ อันนี้ก็ค่อยๆนั่งใช้กับที่ไหน บ้านนั้น
และในเมียก็มีโอกาสได้มามาเจิมดวงนำพระอาจารย์เนาะทุกคน และนี่ก็คือหมู่ของข้าพเจ้านั่นเอง
จะนอน
เจิมดวงกัน
ก็ไปได้
เจิมดวงให้หาเงินปังๆ
ไปก็ตั้งอกตั้งใจลูกเต่าเมื่อสัพพะสมบัติแม่ประเทศไทย สิเจริญงอกงาม อดีตของเราแม่สิลงคาถาคาอาคม แม่สิปันได้กับสู่ความสามารถเองความ ขยันความขันแข็งความมีความมานะของตัวเองลูกเต่า เมื่อพ่อแม่คนถึงสมบัติให้หน้าที่ของเราคือการความขยันความแข็งแข็งและความสู้ทนเด้อเป็นสมบัติของเรา พอประเทศไทยเราก็ต้องก้าวสู่ต่อไปเฮ็ดต่อไปเมื่อไหร่สมความมุ่งมั่นปรารถนา มันยังก็บ่สู่สำความอดทน ความขยันของเรา เลยคิดคว้าสู้มานะกันบ่ได้ ต้องอกตั้งใจ พาสู่ไปไม่ได้เป็นคุณหมอละเอียดมาทั้งเรียนเป็นมิตรสุขเต่าเนาะอินทสุขังเทวาราชกีปิยะสุขังอินทพรังอินทคุณังอินทวสังอินทคุณังนโมพุทธายะพุทธยะประสิทธิเมอ่ะให้เจริญลูกเต่าให้เจริญ
สาธุ
สีสุขมันมีสีสุขมีสีโทษมี
และนี่ก็คือคลินิกใหม่ของคุณหมอค่ะ อันนี้เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวถามก่อน เฮ้ย คลินิกตีโตสีเปิดเกี่ยวกับหยัง
คลินิกแขว
คลินิกแขวเนาะ
กับคลินิกทั่วไป
อื
เป็นสองอย่าง
ม อยู่ที่บ้านหลักสามสิบห้าอยู่ตรงค่อยลงมาบ้านคำสว่างเลย
แม่นๆบ่อนร้านขายเบี้ยไม้
แม่เบียนบอนทันคายเบียร์ไม่ อันนี้ก็คือเพิ่นเฮ็ด อันนี้ก็เบิดสองแสนเลยนะพี่น้อง งามงาม ก่อนสิกินข้าวก็ขอเบิ่งอันนี้ก่อน เฮ็ดเบิดสองแสนโอ้ยสวยนะแบบนี้นะ แค่ฝ้าเพดานเบิดสองแสนบาทพี่น้องเอ้ย จะกินข้าวบ่เดี๋ยวนี้ โล่งแล้วบ่เฮ้ยบัดนี้ใครแน่เนาะเซาเซาเฮ้ยบัดนี้เซาแล้วบัดนี้ เซาแล้วบัดนี้เบิดเวรเบิดกรรมแล้ว
เบิดเวรเบิดกรรม
ไปเป็นพุทธไปเกิดแล้วบัดนี้
ไปผุดไปเกิดซะ
อืม
พี่แม่เองเนาะ
แม่โต โตก็จำได้ว่าโตเว้าฮะ
บ่ได้
เอ็งถ่ายคลิปไว้เถอะเอ็งถ่ายบ่ทันตอนโตหายแห้งๆนะ เอ็งก็มัวแต่อึ้งอยู่ขนลุกอยู่
ตัวถ่ายนะ
ฮะ
ว่า
เออเพิ่นยังปูเพิ่นก็ถ่ายเออคันยังปูเขาเจ้าก็พากันถ่ายแซวๆผู้ใดก็พากันถ่ายแซวๆ
ตอนนั้น ตอนเองเป็นอะไร
เออ
ว้า
กล้องเต็มทางหลังหมดเลย
ว้าไป
เออ
ตายเดียว
แบบเขาเจ้าก็บ่เคยเห็นแบบอยู่ดึกก็หายเวอร์เวอร์เวอร์ขึ้นซุบเองก็ขนลุกแล้วเนาะ
ว่า
อืม
เศร้าแล้วเออบัดนี้
มันเศร้าแล้วบัดนี้
เองก็ยังว่าเองไปใส่บ่ได้ยังว่าแม่เอาเงินแม่
เพื่อนสาวข่อยอันนิมนต์อันนั้น
นี่
<laughs>
นั่งเลยครับนั่งเลย ได้ เดี๋ยวได้บอก
โอ้เด้อได้มีดอาคมบ่เด้อบาดนี้
ได้มีการเป็นเบิด
รับรองว่าบ่มีอิหยังสิมาใกล้มาทัด ถือมีดอาคม อันนี้เลย
เอาไปเชียร์ของคน
บ่
เอา
คือของเพิ่นให้จ้ะ
ประเด็กได้ตัวคักบาดนี้
เอามามามา
แม่ เต้าไปเฮ้ย
เอา
เด้น้องสาวเธองามเด้อ สวย
มาคนเสียงดอกเสียมา
เป็นแขกกัน
ๆฮะ เพิ่นเพิ่นเรียนหยังเซินน้องสาวเธอ
อันเฮ็ดเวียกอยู่ธนาคาร
อืมเฮ็ดเวียกธนาคาร ว้าว
ลูกครับ
<laughs> อันนี้ไอ้เคยแต่บ่เคยอันนี้
เข้าไปเอา ไอ้เคย
เออ
เข้าไปเอาก็จะอะไรไหม ไปนะ
เอาที่แกนี่
เข้าไปเอา เข้าไปเอาลูกบอก อยาก
หน้าผากเขาก็เริ่มแบบว่าแต่เป็นสามจุดแล้วนะจ๊ะทุกคน โอ้ย หัวฟูหัวฟู สิ สิเปลี่ยนเป็นส่งได้เฮ้ยบัด เปลี่ยนส่ง แว้นต่อสุภาพบัดทีนี้เฮ้ย
แล้วแล้วแล้วก็ยังสิได้เข้าเมือสวรรค์ต่ออยู่
โตหันใด
อืม
อืม
ขอบใจ